ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วกับเทศกาลตรุษจีน 2567 ซึ่งเป็นการต้อนรับสู่ปีมังกรไม้อย่างเต็มตัว ในช่วงสุดสัปดาห์วันที่ 8 ถึง 9 และ 10 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีน เป็นการรวมญาติครั้งใหญ่ในรอบปี ซึ่งวันตรุษจีนเป็นงานเฉลิมฉลองที่ยาวนานและสำคัญที่สุดในปฏิทินจีน เพราะมีตำนานและประเพณีต่างๆที่สำคัญ ฉะนั้นชาวไทยเชื้อสายจีน จึงถือประเพณีปฏิบัติสำคัญอยู่ 3 วัน คือ วันจ่าย วันไหว้ และวันเที่ยว สำหรับเทศกาลตรุษจีนอาหารถือเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญ ซึ่งอาหารคาวหวานและผลไม้ที่มีความหมายดีมากมาย ก็มักจะถูกนำมาเซ่นไหว้ หรือขึ้นโต๊ะเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุข และแบ่งปันคนในครอบครัว เพื่ออวยพรซึ่งกันและกัน โดยเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ เริ่มกันที่เมนูมงคลเมนูแรกผัดหมี่ซั่วบะหมี่ ซึ่งอาหารประเภทเส้นถือเป็นอาหารยอดนิยมในช่วงตรุษจีน เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืน เหมือนกับความยาวของเส้นหมี่ ยิ่งเส้นยาวเท่าไหร่ยิ่งเป็นมงคลเท่านั้น ดังนั้นในหลาย ๆ แห่งจึงถือว่าไม่ควรตัดเส้นหรือผัดเส้นให้ขาด เพื่อเลี่ยงความไม่เป็นมงคล เมนูถัดไปเมนูไก่ต้ม ไก่ตุ๋นซึ่งไก่ก็หมายถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสง่างาม ลาภยศตำแหน่งและความขยัน เพราะไก่จะขันในทุกๆเช้า จะเปรียบเหมือนการรู้จักหน้าที่ของตนเอง ซึ่งควรนำมาไหว้และทานแบบครบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นปีก ขา แขน ตัว และเครื่องใน เพื่อแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เมนูต่อไปเป็ดย่างเป็ดพะโล้ซึ่งเป็ดเป็นสื่อถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความสะอาดบริสุทธิ์ไม่พบกับภัยอันตราย และความเก่งรอบด้าน มีความสามารถที่หลากหลาย คล้ายกับเป็ดที่สามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก ซึ่งเมนูเป็ดนิยมนำมาไหว้ทั้งตัวเช่นเดียวกัน เมนูถัดไปปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง เพราะหลังจากทอดปอเปี๊ยะจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง อีกทั้งยังมีลักษณะเป็นแท่ง หลายคนจึงเปรียบปอเปี๊ยะเสมือนทองคำ นอกจากนี้การออกเสียงในภาษาจีน ยังพ้องกับคำที่มีความหมายว่าฤดูใบไม้ผลิซึ่งตรงกับเทศกาลตรุษจีน ดังนั้นจึงเชื่อว่าหากได้ทานปอเปี๊ยะในช่วงตรุษจีนแล้ว จะทำให้ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี เมนูถัดไปเกี๊ยว ซึ่งเกี๊ยวก็แสดงถึงความมั่งคั่งเช่นเดียวกัน เนื่องจากมีรูปลักษณะที่คล้ายคลึงกับเงินจีนในสมัยโบราณ จึงเชื่อกันว่าหากได้ทานในช่วงตรุษจีนแล้ว จะทำให้เงินทองไหลมาเทมา มีความมั่งคั่งร่ำรวย เมนูถัดไปผัดถั่วงอก ซึ่งถั่วงอกเป็นสัญลักษณ์ถึงความเจริญงอกงาม ความสุข ความโชคดี ซึ่งหลายคนนิยมผัดพร้อมกับเต้าหู้ เพราะเต้าหู้หมายถึงการเจริญเติบโตและมีความสุข เมนูถัดไปปลานึ่ง ซึ่งปลาสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่ดีกินดี มีกินมีใช้ตลอดปี เพราะคำว่าปลาในภาษาจีนออกเสียงพ้องคำว่าเหลือเฟือ ซึ่งเมนูยอดนิยมในช่วงตรุษจีนคือปลานึ่งซีอิ๊ว ทั้งนี้ต้องเป็นปลาทั้งตัวไม่ควรหั่นเป็นชิ้นๆ ซึ่งเวลาทานควรหันส่วนหัวไปยังผู้อาวุโส และให้เหลือส่วนหัวกับส่วนหางไว้เป็นอย่างสุดท้าย ซึ่งเมนูปลานิยมใช้เป็นจานสุดท้ายในทุกเมนู คล้ายกับการเริ่มต้นปี สิ้นสุดปีด้วยความมั่งคั่ง เมนูถัดไปขนมบัวลอยจีนนิยมนำมาขึ้นโต๊ะในช่วงตรุษจีนเป็นอย่างมาก เพราะชื่อเมนูหมายถึงการพบเจอ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่พลัดพราก อีกทั้งลักษณะของบัวลอยที่เป็นลูกกลมๆจึงสื่อถึงความสามัคคีกลมเกลียว ดังนั้นชาวจีนจึงรับประทานขนมบัวลอย ร่วมกับครอบครัวในช่วงเทศกาลสำคัญ เพื่อฉลองการกลับมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งนี้ในการเตรียมของไหว้ส่วนมากจะเตรียมกัน 3 อย่าง 5 อย่างหรือว่า 9 อย่างก็ได้ เพราะทั้งหมดต่างเป็นตัวเลขที่นิยมใช้ในการจัดของไหว้ และมีความหมายมงคลทางโหราศาสตร์จีน โดยเลข 3 จะหมายถึงการกำเนิด ในภาษาจีนมักเรียกการจัดของไหว้ 3 อย่างว่าซาแซ เลข 5 จะหมายถึงความสัมพันธ์ของธาตุทั้ง 5 ในภาษาจีนมักเรียกการจัดของไหว้ 5 อย่างว่าโง่แซ และเลข 9 หมายถึงความยาวนานยั่งยืน การตั้งโต๊ะไหว้ขอพรเทพเจ้าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ชาวไทยเชื้อสายจีนให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากการสรรหาอาหารคาวหวานผลไม้ชั้นเลิศมาขึ้นโต๊ะไหว้แล้ว วิธีการตั้งโต๊ะทิศทางการตั้งก็สำคัญ เพราะเชื่อว่าถ้าทำทุกอย่างถูกต้องชีวิตจะเฮงปังตลอดปี การไหว้ตรุษจีนมีลำดับการไหว้ออกเป็น 4 ช่วงเวลาคือเช้าสายบ่ายดึก แต่ละเวลาจะมีจุดประสงค์ในการไหว้แตกต่างกันออกไป รวมถึงของไหว้ก็จะแตกต่างกันด้วยดังนี้ เริ่มกันที่ช่วงเช้าไหว้เทพเจ้าเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาเป็นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าที่ชาวจีนนับถือ รวมถึงเจ้าที่เจ้าทางที่มาปกปักดูแลบ้านเรือนของไหว้ได้แก่ธูปในการไหว้ 5 ดอก เนื้อสัตว์ 3 อย่างหรือว่า 5 อย่างเช่น เป็ด หมู3ชั้น ไก่ต้ม ผลไม้มงคล 3 หรือ 5 หรือ 7 อย่าง เช่น ส้ม สาลี่ องุ่นแดง รวมไปถึงเหล้าจีนหรือน้ำชา และปิดท้ายด้วยกระดาษเงินกระดาษทอง มากันที่ช่วงสายไหว้บรรพบุรุษเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นการไหว้บรรพบุรุษระลึกถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับ ของไหว้ที่จะนำมาไหว้ได้แก่ธูปในการไหว้ 3 ดอก เนื้อสัตว์ต้มสุก 3 หรือ 5 อย่าง กับข้าวอาหารมงคล หรืออาหารที่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับชอบ เช่น อาหารจานเส้น ขนมหวานเช่นถ้วยฟู ขนมเข่ง ขนมเทียน ส่วนผลไม้มงคลเช่นส้มองุ่นแดง ลูกพลับ เครื่องดื่ม รวมไปถึงกระดาษเงินและกระดาษทอง ซึ่งหลังจากธูปดับจนหมด คนในครอบครัวก็สามารถนำของไหว้มาทานร่วมกัน เพื่อความเป็นสิริมงคล และมีการเผากงเต็กให้กับบรรพบุรุษด้วย ส่วนช่วงบ่ายไหว้ผีไร้ญาติเวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเป็นการให้ทานสัมภเวสี ซึ่งของไหว้ได้แก่ธูปในการไหว้1ดอกข้าวสวยกับข้าว ขนมหวาน กระดาษเงินกระดาษทอง และเมื่อไหว้เสร็จจะมีการจุดประทัดเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล และขับไล่สิ่งชั่วร้าย และช่วงดึกไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเวลา 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาเป็นการไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเพื่อเป็นการขอโชคลาภเสริมสิริมงคล ร่ำรวย และของไหว้ที่นำมาไหว้ได้แก่ เทียนแดง1คู่ธูป3หรือ5หรือ12ดอก น้ำชา5ถ้วย ขนมอี้สาคูแดงต้มสุก5ถ้วย ผลไม้มงคล5อย่าง เจไฉ่อาหารเจ5อย่าง และข้าวสวย ขนมจันอับ1จาน กระดาษเงินกระดาษทองสำหรับการจัดโต๊ะไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะให้จัดในทางทิศตะวันออกเพราะเชื่อว่าท่านจะเดินทางมาประทับจากทิศดังกล่าวสำหรับวิธีการจัดโต๊ะไหว้ตรุษจีน 2567 รูปแบบการจัดวางไม่มีถูกไม่มีผิดขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม เทศกาลตรุษจีนความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญเป็นอย่างมากนั่นก็คือความเชื่อว่าองค์เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะจะเสด็จมายังโลกมนุษย์ปีละ1ครั้งเพื่อประทานโชคลาภความมั่นคง องค์เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะจะเสด็จลงมาเลิกไหว้เป็นคืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์เวลา 23 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 10 กุมภาพันธ์เวลา 1 นาฬิกาทั้งนี้สำหรับปีชงอย่างปีจอ ปีมะโลง ปีฉลู และปีมะแม่ห้ามมิให้เป็นผู้นำการไหว้ในยามแรกก็คือ 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาต้องให้ผู้อื่นนำไหว้ให้เสร็จก่อนแล้วจึงเริ่มไหว้ตามซึ่งสามารถเริ่มไหว้ในยามฉลูเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกาหรือรอเลิกช่วงเวลา 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาสำหรับของไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะก็ประกอบไปด้วยรูปภาพหรือรูปปั้นองค์ไฉ่ซิงเอี๊ยะเทียนแดง1คู่หรือใช้ธูป5ดอกเจชายสำเร็จรูป5อย่างได้แก่เห็ดหอมเห็ดหูหนูดอกไม้จีนวุ้นเส้นและฟองเต้าหู้ผลไม้มงคล5หรือ9อย่างเช่นลูกพลับสับปะรดกล้วยหอมแอปเปิลแดงสาลี่ทับทิมองุ่นแดงแก้วมังกรและส้มข้าวสวยน้ำชาจีนหรือน้ำสะอาดสาคูแดงต้มสุกอย่างละ5ถ้วย ส่วนทิศที่จะไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะนั้นผู้ไหว้ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และอธิษฐานขอพรโดยเริ่มจากตั้งนะโม3จบจากนั้นกล่าวคาถาสวดบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะโอมชัมพลาจาเลไนเยโซฮาโดยสวดบูชาทั้งหมด9จบ ซึ่งการไหว้ขอพรก็มีเคล็ดลับในการขอโชคขอลาภขอเงินขอทองคือการนำกระเป๋าสตางค์ใบใหม่หรือว่าใบเก่าของเราแต่ควรทำความสะอาดและนำของออกให้หมดทั้งเงินและใบเสร็จต่างๆและนำธนบัตรใหม่ๆโดยเฉพาะธนบัตรสีแดงแบงค์100 บาทมาวางไว้ที่โต๊ะสักการะซึ่งเชื่อกันว่าเพื่อเตรียมรับโชคเรียกเงินเรียกทองเพื่อเฮงปังตลอดปี